วันนี้มารีวิวปืนอัดลมสั้นของเล่นนะครับ เป็นปืนพลาสติก ขนาดกระบอกใหญ่ครับ ชื่อรุ่น XK918A นะครับ แมกกาซีนถอดได้นะครับ แมกกาซีนพลาสติก ตัวปืนพลาสติกแข็งแรงครับ กระบอกใหญ่ นี้ดูใกล้ๆ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็มี texture ลวดลายที่ตัวด้ามปืนนะครับ นี้ฝั่งด้านนี้ของปืนครับ นี้อีกด้านหนึ่งของปืนนะครับ แมกกาซีนถอดได้ แมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยว เราจะมาทดสอบยิงกันครับ จับสัดส่วนปืนให้ดูนะครับ กระบอกใหญ่ครับ เป็นแบบชักสไลด์ กดเหนี่ยวไกยิงทีละนัดนะครับ ตัวนี้ปืนมีน้ำหนักนะครับ 266 กรัมสามารถใส่ ลูกพลาสติกแล้วก็ลูกเซรามิก อันนี้แมกกาซีนใส่ลูกเข้าไปนะครับ ได้เต็มแม็กนะครับ ทั้งหมด 14 ลูกนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบยิงกัน เป้าทดสอบที่ระยะ 4 เมตรนะครับ ยิงทะลุเป้ากระดาษครับ